สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาอัปเดตถนนคนเดินของจังหวัดนครปฐมอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตดูว่าถนนคนเดินนครปฐมณวันนี้มีร้านอะไรมาใหม่บ้างแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเลย ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรันไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับรันยาวๆไปแล้วก็ เหมือนกับเรามาเดินไปด้วยกันไปฮะเดี๋ยวไปเดินกันเลย เขามีของขายตั้งแต่ตรงนี้เลยครับเย็นวันนี้คือ วันอาทิตย์นะครับทุกคนโหคนค่อนข้างเยอะเวลาณตอนนี้เหรอ จะ6 โมงแล้วครับอีก5 นาที6 โมงเนี่ยตอนนี้คือคนค่อนข้างเยอะ ไม่ได้มาเดินนานแล้วครับตรงนี้ มาเดินดูไปด้วยกันเลยครับเนี่ยซ้ายขวาว่ามีอะไรบ้าง เขาก็จะมีทั้งของกินแล้วก็ของใช้พวกเสื้อผ้านะครับเหมือนกับ ขายอยู่ด้วยกันเลยร้านนี้คนเยอะ อันนี้เป็นร้านผักสลัดนะครับทุกคนมีโดนัท กางเกงช้างก็มี ดีว่าที่นี่ผมว่าถนนเขาไม่กว้างดีนะในแต่ละซอยเนี่ยอย่างซอยเนี้ยมันสามารถเดินเข้าไปแบบเราก็เห็นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนี่ยผมจะถือองศาประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวทุกคนดูไปด้วยกันเลยนะครับว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง มีของกินแล้วก็มีพวก ต้นไม้เล็กๆก็มี อันนี้เป็นร้านไส้กรอก โอ้ให้ดูมุมสูงบ้างดูดิดูคนเนี่ยทุกคนแบบเต็มไปหมดเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่ได้รับความสนใจนะว่ามีมุ้งมังมาขายด้วย ผมว่าดูแล้วร้านของกินจะเยอะกว่าคราวที่แล้วที่ผมมาถ่ายนะ ของกินคือเยอะมากอะดูดิ เลือกไม่ถูก เดี๋ยวผมจะเดินซอยนี้ไปให้สุดเลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวดูว่าซอยนี้มี อะไรกันบ้างอาจจะเป็นแบบอันคัดเลยนะครับคลิปนี้เหมือนกับเดินไปด้วยกันเลยคลิปยาวๆไปเลย นี่มีพวกเคสโทรศัพท์ เหมือนกับเขาจะแยกฝั่งเป็น ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นของใช้และฝั่งขวาเนี่ยจะเน้นของกินซะมากกว่า
แม่คุณลูกชิ้นยำไหมคะ แม่คุณลูกชิ้นยำไหมจ้าทุกคนได้จ้า
นี่เป็นข้าวกล่องนี้ก็มีสเต็ก50 บาทเอง ผมว่าผมคงเก็บให้ทุกคนดูได้ไม่ครบหรอกนะครับเพราะว่า ร้านมันเยอะมากบางทีมันน่าสนใจทั้งซ้ายและขวาเลยบิดก็ไม่ทันหัวนี้มีแมงดาทะเล แต่คิดว่าคนน่าจะสนใจดูของกินกันมากกว่าว่า มีอะไรให้กินบ้าง โอ้ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้แล้วครับอันนี้อะไรเอ่ย คิมบับคืออะไร น่าจะเป็นแบบเกาหลีทุกคนเหมือนข้าวห่อ เดี๋ยวผมจะเล็งไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถ่ายทุกคนดูเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ ก็จะมาถึงตรง ถนนซอยกลางแล้วครับตรงนี้จะเป็นเข้าวัดพระงามนะครับใครมาจอดรถก็จอดในวัดพระงามได้เลยก็ปัก GPS มาเลยว่าวัดพระงามแล้วก็เข้าไปจอดด้านในนั้นได้เลย ดูของกินดิ เอาจริงๆผมอยากให้ทุกคนดูทั้งสองฝั่งนะแต่ดูแล้ว สองฝั่งจะถ่ายยาก ผมเจาะของกินให้ดูดีกว่าว่ามี ของกินอะไรเพราะฝั่งซ้ายมันจะเป็นแบบฟิลเสื้อผ้า ของกินจะมาอยู่พวกเลนกลางเงี้ยทุกคน ขนมปังซูชิชิ้นละ10 บาท นี้มีพิซซ่าครับ โหอีกยาวเลยครับดูดิ แล้วดูคนในตอนเนี้ย ดูคร่าวๆแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวเคารพธงชาติกันแป๊บนึงครับเดี๋ยวถ่ายต่อนะ ไปกันต่อครับ นี่
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็เข้าสู่บรรยากาศ เดินกิโลชมสินค้าต่อเลยนะครับ
ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย
ขอบคุณท่านประธานเปียกของวงมุกดา
ของกินก็เยอะ
ให้ความสำราญ
อันนี้เป็นพวกร้านยำมีปูม้ามีอะไรด้วยครับ
ได้เพลงเพราะๆนะครับได้เดินไปฟังเพลงไปบันเทิง ในวันนี้ เป็นวันที่ 26 มีนาคม 2568 แสดงความยินดีกับคนถูกหวยลอตเตอรี่ 48 ล้าน ครับ
อันนี้พวกต๊อก
วันนี้ท่านเป็นคนนครปฐมนะ
ปงกิอะไรพวกนี้นะ
ไม่ได้อยู่นะ หวยลอตเตอรี่ มันเรื่องเพราะว่าอยู่นครปฐมเนี่ย
นี่ซ้ายมือนี่หมูย่างน้ำตกครับ
ดีใจด้วย นะ ดีใจด้วยสำหรับคนที่ถูกหวย
นี่แหละเค้ก
นี่วันนี้หลายคนบอกว่าโอ้โห ทำไมมันไม่เป็นเราเนี่ย
เหมือนซอยตรงนี้จะค่อนข้างแคบทุกคนเนี่ยเขาจะบีบมา
จริงๆมันน่าจะเป็นเรา บอกน้องๆนักเรียนแล้วว่าฉันถูก 3ตัวตรงแค่นั้นแหละ
แทบจะเดินได้แถวเดียวเลยดูดิตรงนี้แต่ว่าของกินอ่ะเขาก็จะเยอะทุกคนดูนะ
บอกว่าไม่ต้องไปขอบริจาคเลยเดี๋ยวหาเอง เอารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
นี่ก็จะมีแบบยำไก่แซ่บ
หมายเลขที่ออกวันนี้757 563 757 563 10ตัวเดียวไม่ใส่ แล้วก็
ไปกันต่อครับ
รางวัลเลขท้าย3ตัว เอาเลขหน้าไป
นี่น่าจะเป็นเหมือนฤดูสตรอเบอรี่ป่ะตอนนี้เห็นมีสตรอเบอรี่หลายร้านเลย นี่ก็เป็นกุ้งเผา ร้านข้าวแกงธรรมดาก็มีดูดิ โอ้โหนี่ว่าเดินมาไกลแล้วนะดูข้างหน้านู่นดิ อีกไกลเลยอะ ถือว่ามีของที่หลากหลายมากๆเลยนะครับสำหรับที่นี่ บางร้านก็เป็นของกินที่ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ คนเต็มไปหมดเลยครับอันนี้มี กุ้งเต้น สดๆบัดจ่างอันนี้เป็นข้าวผัดกะเพราไข่เจียว ถุงละ25 บาท โหแม้แต่ กระเป๋าเดินทางยังมีเลยทุกคนดูดิ เนี่ยใบละ500 กว่าบาท300ยังมี
พระองค์ คณะศิษย์เก่าวัดพระปฐมเจดีย์
เหมาะกับการมาเดินชิลๆมากเลยนะที่เนี่ย
ชวนให้ท่านส่ง กุลบุตรของท่านไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลาน นะ ไปบวชเณรภาคฤดูร้อน
นี่เรายังเดินกันไม่สุดแถบหนึ่งเลยนะ อันนี้ผัดไทยคุณยาย น่ากินนะกลิ่นหอมมากเลยนะร้านผัดไทยเมื่อกี้ โอ้ยดูเห็ดทุกคนเห็ดออรินจิย่างใหญ่มากเลย ดูของนะทุกคนดูเพลินๆไปนะผมก็เพลินบางทีผมก็ ลืมพูดเหมือนกัน เพราะความที่มองซ้ายมองขวาหน้าตุ๊กตาน่ารักอ่ะ มันมีของอะไรให้ดูเยอะเลย
วันที่1 เมษา
สามารถมีร้านก๋วยเตี๋ยวให้เรามานั่งกินตรงนี้ได้ด้วยทุกคนเนี่ยมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งกินได้ตรงนี้ได้เลย
ปลงผมนาคผมปลงผมก็คือโกนหัวเลย
ที่นี่เหมือนมีพวก มัคคทายกพูดด้วยนะ นี่โซนนี้จะเป็นพวกโซนพวกเสื้อผ้ามือสองครับ
ไปเปลี่ยนใจพอโกนหัวเสร็จปุ๊บ
เสื้อผ้ามือสองเยอะเลยอ่ะ
คนนี้หน้าไป
ก็ แสดงว่าโซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับพวกขายของมือสองแล้วโอ้ยน่าสนใจครับ ดูเสื้อผ้านะ
สองบทพระหาเมียก็ได้
นี่อันนี้เป็น gift shop
โอเค มีลูกกี่คนแล้วเนี่ย
ต้นไม้ยังมี
สองคนนะแล้วเมีย
อันนี้เป็นรองเท้ามือสองครับ มีทั้งของน่าจะเป็นของเด็กรองเท้าเด็กแบรนด์มือสองทุกคนโหดูคนซื้อเต็มเลย
ตกลงเมียนี่เป็นญาติกับเมวินหรือเปล่า
เสื้อเชิ้ตถุงเท้า
เรื่องนี้นะ พระอาจารย์สมพงษ์ก็จะ
นี่มีเสื้อผ้าแบรนด์มือสองเนี่ยมี Uniqlo
วันที่4วันที่5เขาก็ทำพิธี
ร้านเครื่องประดับ
ก็จะพาไป อยู่ที่
โซนนี้เสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยอะ มีแบบแบกระดินก็มีนะครับทุกคน โซนนี้ก็จะมีเหมือนกับมีของให้กินด้วย
เมตตารู้จักเคารพแล้วก็รู้จักกตัญญูรู้คุณต่อผู้มี
นี่เราเดินมาใกล้จะสุดถนนแล้ว บอกเลยว่าไกลพอสมควรเลยเนี่ย
ให้ลูกหลานไปบวช นะ หลังจากวันที่27เนี่ย
นี่
ก็จะถึง27 เมษายนศึกนะ
รองเท้ามือสอง
หน้านั้นก็จะมีการมอบทุนการศึกษาสำหรับผู้ที่มา บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนทุกคน ให้ทุนการศึกษา โดยพระเดชพระคุณพระธรรม
โอ้แต่ทุกคนดูนะ เสื้อผ้าผมว่าที่เนี่ยเสื้อผ้าเขา ดูมีสไตล์แล้วก็ดูดีนะ ไม่ใช่เสื้อผ้าแบบตามตลาดนัดทั่วไปเลยนะ ดูดีดิ
พระปฐมเจดีย์และท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิวงศ์
เสื้อผ้าสวยนะ ทุกคนก็เล็งๆเอาไว้แล้วกันนะครับ ว่าร้านอะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็ดูในคลิปเอาตามมาเนี่ยจะเป็นโซนที่ จะสุดถนนละ อันนี้พวกอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกโทรศัพท์มือถือ สายชาร์จที่ตั้ง ดูชุดร้านนี้ น่ารักไหม โอ้ยรองเท้ามือสองเยอะมากเลยอะ อันนี้เป็นร้านเหมือนแทททูทุกคนเขาเรียกอะไรนะสติ๊กทูเหรอ โอ้ทำไมของขายเยอะแล้วก็ถนนลึกขนาดนี้ นี่มีหมวก เครื่องประดับเท่ๆ ร้านเพ้นเล็บก็มีนะทุกคน มาถึงสุดแล้วอันนี้คือมาได้ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ก็พาทุกคนเดินมาสุดถนนแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินกลับไปอีกซอยหนึ่งดูว่าอีกซอยหนึ่งจะมีอะไรแต่เท่าที่ดูด้วยสายตาตอนนี้ก็คือ ช่วงต้นๆที่เรากำลังจะเดินเนี่ยก็จะเป็นเหมือนของใช้ครับแล้วก็โซนลึกๆถัดไปก็จะเป็นเหมือนของกินประมาณนั้นเลยไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินกันเลยดีกว่าคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะทุกคน มาครับเริ่มต้นซอยด้วยร้านขายของมือสองเลยตัว10 บาท20 บาททุกคนนี่ ด้วยรองเท้าแบบนี้น่ารักดีนะ สาวๆน่าจะชอบ อันนี้มีตุ๊กตาด้วยครับ นี่เป็นร้านน้ำหอม อันนี้ลูกชิ้นหมูปั้นสดครับทุกคนอันนี้ปั้นสดๆเลยแล้วก็ปิ้งขายกันอยู่ตรงนี้เลย ส่วนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นตั้งแต่ตอนแรกนะครับจะเป็นเหมือนกับ เสื้อผ้าแล้วเป็นเหมือน feel แบกดินอันนี้คู่ละ89 2คู่170ครับ น่าจะเป็นรองเท้าที่ใส่ในบ้านสบายๆอ่ะ ของใช้ของเสื้อผ้าเยอะมากอันนี้มีตุ๊กตาด้วยครับทุกคนดูนี่ เนี่ยผมอยากได้รองเท้าเนี่ย อยากได้สักคู่ เดี๋ยวถ่ายทุกคนเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเดินดูดีกว่า ไปรันต่อกันไปเรื่อยๆครับ ทุกคนดูเอานะเล็งเอานะ เพราะมันเยอะจริงๆแล้วผมต้องเดินตาม เขาเรียกอะไรอะความเร็วทั่วไปที่ทุกคนเดินอะ ไม่อยากแช่มากเดี๋ยวจะข้างหลังเขาจะติด อาจจะไวนิดนึง เสื้อผ้านี่คือมีทุกแบบจริงๆนะ เอาง่ายๆว่าใครหาของใช้อะมาเดินครึ่งซอยหลัง อันนี้เป็นอะไรอ๋อพวกของกลิ่นหอมๆครับที่ไว้ในบ้าน เป็นพวกน้ำยาดับกลิ่นพวกของดับกลิ่นเลยพวกนั้นอ่ะ
ร่วมแบ่งปันน้ำใจ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการทางสายตา เท่าไหร่ก็ร่วมได้
นี่มีรองเท้า
ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย
อ้าว ตัว
กำลังมองอยู่ว่าหน้ามันคุ้นๆอ้าวอยู่เจอหลานซะอย่างนั้น อันนี้ขายถุงเท้ากันอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะลุงตัว
อ๋อมีถุงเท้าผู้ชายไหม
มีค่ะฝั่งนี้ลุงตัวชอบแบบไหนเรียบเรียบหรือลายลาย
เรียบๆไม่เอาลายมาก
ยาว ยาวหรือสั้น
ไม่ยาวมากอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ จะมีแบบ
แบบใส่วิ่งใส่อะไรเงี้ย
มันจะเป็นตัวเนี้ยอันเนี้ยคุมตะตุ่ม
ไม่ อันนี้คือคุมตะตุ่ม
ใช่แต่ถ้าเป็นใต้ตะตุ่มเลยก็จะเป็นทรงเนี้ยค่ะ
เอาคุมตะตุ่มมันมีสูงกว่านี้นิดนึงไหม
แต่ว่ามันจะเป็นตัวนี้เนี่ย
เอาประมาณนี้ประมาณอันนี้ขายไงเอ่ย
5 คู่ 100
มาห้าคู่มาอุดหนุนกันหน่อยมา ว่าจะไม่ถืออะไรจนกว่าจะถ่ายเสร็จโดนจนได้ โอเคอันนี้5 คู่ 100เหรอ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ทำไมมันถูกขนาดนี้ดูทุกคนดูอ่ะฝากร้านหน่อยแล้ว เนิร์ดฝากร้านหน่อยเนิร์ดฝากร้านหน่อย
ฝากร้านถุงท้าของหนูด้วยนะคะ
ฝากร้านถุงเท้าของหนูด้วยนะคะ
น่ะหลานจะพูดไม่เก่งแต่หลานเต้นเก่งมากบอกเลย ก็ไปแล้วบ๊ายบายเดินถ่ายต่อกันครับ จำแม่ไม่ได้หรอกจำเนิร์ดได้ <laughs> ไปเดินกันต่อครับ อันนี้มีน้องนั่งเล่นกีตาร์ด้วยครับ
วันเสาร์อะพอมาวันเสาร์มันต้องกลับบ้านนี่
แถบฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านครับทุกคนวันเสาร์ที่เขามีเปิดท้ายเขาก็เหมือนกับเปิดบ้านอ่ะขายของแม่ผมอยากได้รองเท้าสักคู่หนึ่งอ่ะ นี่มีไข่กระทะด้วยครับ ไม่ใช่ไข่กระทะเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเหมือนพวกไข่นกกระทา โหอันนี้ก็น่ากินกลิ่นหอมหอม ไปดูกันต่อเลยครับทุกคน อันนี้เหมือนมีคาเฟ่อะไรสักอย่างเนี่ย คาเฟ่เดโมอะไรตรงนี้ทุกคน เป็นเหมือนเป็นร้านคาเฟ่ให้เราเข้าไปนั่งได้ด้วย ยิ่งเย็นผมว่าคนยิ่งมาเดินเยอะนะ นี่มีข้าวไข่เจียว20 บาทอันนี้ก็มีเสื้อแบบเสื้อมือสอง60 2 ตัว 100ทุกคน ของกินโหอันนี้น่ากินมากเลยครับดูดิอันนี้ชิ้นละ10 บาทเองครับดูดิ ของที่นี่ถือว่าขายไม่แพงนะราคาถูกแล้วก็ดูน่ากินไปหมดเลย นี่เราก็เดินมาได้ครึ่งทาง ของฝั่งนี้แล้วนะ นี่มีร้านนาฬิกา มากลับมาสู่โซนของกินแล้วมั้งดูครับ ซูชิ น้ำผึ้งมะนาว เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นข้าวกล่องแบบนี้ก็มีทุกคนแบบ ซื้อกลับไปกินได้30 บาทโอ้โหร้านยำนี้น่ากินมากเลย คือถ้ามาเดินอ่ะบอกเลยว่ายังไงก็ต้องมี ของกินติดมือกลับไปแน่นอนอันนี้อะไรมันบดชีส เออนี่ผมไม่เคยเห็นอันนี้แปลกดีจัง อันนี้มีฝรั่งเลยครับทุกคนเนี่ย นักท่องเที่ยวก็ชอบเลย อันนี้มีฝรั่งกิมจู ร้านรองเท้ามือสองค่อนข้างเยอะนะครับ แต่มันต้องเลือกอะต้องใช้เวลา ก็เดี๋ยวถ่ายทุกคนเสร็จเดี๋ยวมาเลือกรองเท้าสักคู่เนี่ย เปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์อ่ะใครอยากหาที่เปลี่ยนถ่านรถยนต์ก็ร้านนี้เลย เนี่ยฝั่งซ้ายก็จะมีเหมือนร้านเป็นบาร์เล็กๆเงี้ยดูเก๋ๆดีทุกคนดูดิ โอ้ดูกุ้งเผาครับ อันนี้ขายกล่องเท่าไหร่ กล่อง130ผลไม้ โซนนี้เราจะตรงนี้มีร้านอะไรด้วยทุกคนดูนะ จะเป็นร้านราดหน้าผัดซีอิ๊วผัดไทยโบราณนะครับเฮ้ย feel ร้านเขาน่านั่งดีนะดูดิ โหหมูสะเต๊ะร้านนี้ก็หอมหอม โอ้ดูน้ำปั่น โซนนี้จะเป็นเหมือนพวกให้คนมา ร้องคาราโอเกะนะครับทุกคนเสียงจะดังหน่อยผมจะพูดทับไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะ โดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวเราต้องรีบเดินผ่านโซนนี้ไปก่อนเสียงดังมาก ไส้กรอกอีสาน ร้านซูชิมีหลายร้านเลยครับทุกคนดูนะ ที่เดินมาเนี่ยเห็นมาหลายร้านแล้วอันนี้จะมีแมลงทอด นี่ อันนี้อะไรโอ้ยหอยทอดแบบนี้เก๋ดีหอยทอดแบบ หอยทอดเป็นเหมือนกับขนมครกเลยครับ อันนี้10 บาททุกไม้มีสุกี้หม่าล่าซีฟู้ด มีน้ำจิ้มหลายแบบครับโอ้ยของกินเยอะ แต่ตอนนี้คือเล็งไว้ในหัว 2-3 ร้านละ เดี๋ยวจะกลับมาซื้ออีกทีนึงครับ เท่าที่สังเกตดูก็จะเป็นเหมือนแบบนักศึกษา พวกนี้ก็จะไวต่อของกินที่อร่อยๆแล้วก็ดูพวกเขาเนี่ยร้านนี้ก็คนกินเยอะครับดูดิ อันนี้ร้านอะไรเอ่ย อ๋อขายพวกฟิล์มโพลารอยด์อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอุปกรณ์มือถือครับ โอ้เลือกให้ทุกคนดูไม่ถูกเลยว่าจะเดินฝั่งไหนดีเนี่ย เหมือนมันต้องเลือกฝั่งอะครับไม่ซ้ายก็ขวาเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะ ติดคนอะโอ้โหนี่ปลาแซลมอนน่ากินนะ โอ้ร้านนี้ขนมปังครับเนี่ย โอ้ดูน่ากินมากเลย เดินดูไปด้วยกันครับใกล้ความจริงแล้วทุกคนใกล้จะสุดถนนแล้ว อีกประมาณสัก 100-200 เมตรครับเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ไข่ทรงเครื่อง ดูดิน่ากินนะ
ก็สำหรับผู้การร่วมกัน ขอเป็นโมทนาคุณนะคุณนายคุณพี่น้องเป็นที่รู้ใจเป็นชายผู้หญิง ได้มีความ
โอ้ร้านนี้หอมจังเลยอ่ะ
ตั้งใจมาแล้วร่วมด้วยช่วยกันมากบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไร
คืออะไร เคบับเนื้อเคบับไก่
20 บาทของท่านบางทีถือไปถือมาตกหล่น
มากินที่นี่คือ
หรือว่ากระดาษขยี้ไปขยี้มาเอา
มาซื้อของกินที่นี่คือบอกเลยว่า
ตั้งใจซื้อของลูก
ต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะ
แจกก็ถือไว้แล้วก็ถ้าหากว่า
ต่อคิวหน่อย อันนี้พวกไส้อั่ว
เอาไปแจก พุทธศาสนา
โอ้กลิ่นของกินเข้าไปในจมูก จามเหมือนกัน แต่หอมอ่ะ อันนี้มันขนมไข่เต่าทอด ปลาหมึก นี่อะไรอันนี้หมูปิ้ง อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ไก่ย่างตับย่างอะไรพวกนี้ครับทุกคนอันนี้ ปลานึ่ง ข้าวซี่โครงหมูทอด นี่มีร้านแมลงทอดอีกแล้วที่เดินถ่ายมาเนี่ยประมาณ 2-3 ร้านแล้วนะครับที่เห็นร้านแมลงทอดเนี่ย นี่แสดงว่าช่วงนี้เป็นฤดูของสตรอเบอรี่หรือเปล่าผมเห็นหลายร้านแล้วมีสตรอเบอรี่มาอันนี้จะเป็นเหมือนถังหูลู่ครับทุกคน ร้านย่างเนื้อนี่โอเคเลยเนี่ยเดี๋ยวผมมาเอานี่ดีกว่าเนื้อย่าง5 ไม้ 40พี่เอาให้ผม5 ไม้เดี๋ยวผมเดินถ่ายถึงตรงนู้นเดี๋ยวผมกลับมาเอานะครับครับอุ่นเลยครับ ได้เนื้อย่างนะครับ เดี๋ยวเดินถ่ายให้ทุกคนดูเสร็จแล้วเดี๋ยวผมกลับมาเอาเนื้อย่างร้านเนี้ยอยากกินเนื้อย่างอยู่นี่ โซนแรกนี่ก็จะมีปนกันทั้งของกินของใช้น้ำหอมอะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็น feel เหมือนโซนแรกๆอ่ะต้นๆจะเป็นเหมือน feel แบบตลาดนัดอะ นี่มีโรตีสายไหมด้วย นี่ จะถึง ตรงซุ้มที่เราเดินเข้ามาแล้วนะ นี่เป็นร้านเหมือน เครื่องสำอางเป็นอะไรเงี้ยครับนี่สาวๆเต็มเลยร้านนี้ อันนี้ก็เป็นร้านแมลงทอดอีกแล้วอย่างที่ผมบอกร้านแมลงทอดค่อนข้างเยอะนะทุกคนอันนี้ลูกชุบนี่เพิ่งเจอเป็นร้านแรกเลยนะ นี่ครับก็ออกมาถึงร้านแรกแล้ว อันนี้จะเป็นร้านอะไรเอ่ยอ๋อเป็นเหมือนนมเบื้องครับ นี่ครับทุกคนก็พาทุกคนออกมาจนถึงตรงนี้แล้ว มาครับเรากลับมาเอา เนื้อย่างที่เราสั่งไว้เมื่อกี้5 ไม้ 40เอา10 ไม้เลยก็ได้ครับป้า หอมมาก นี่น่ากินมาก ย่างเนื้อครับร้านนี้ เอาเท่าไหร่ครับ
80ค่ะ
ครับ นี่ครับ80 บาท10 ไม้ ครับ ก็พาทุกคนเดินจนครบรอบทั้งสองฝั่งของถนนคนเดินของจังหวัดนครปฐมแล้วนะครับทุกคนก็ได้ถุงเท้ามาแล้วก็ได้เนื้อย่างมา ปกตินครปฐมเป็นอะไรที่หาเนื้อย่างค่อนข้างกินยากผมก็จะอาศัยเนี่ยเวลามาเดินตามเงี้ย พวกงานวัดพวกอะไรพวกนี้จะมีเนื้อย่างให้กินหน่อยอย่างที่ว่านะครับที่นี่เมืองหมู ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเนี่ยบรรยากาศตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วก็ด้านหลังคือสวยเนาะแบบแสงสวยเลยครับจริงๆฝั่งตรงข้ามผมมันจะเห็น พระอาทิตย์ที่สวยกว่านี้อีกแต่ว่ามันย้อนแสงไงเลยถ่ายมุมนี้ดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ถือว่ามาอัปเดตของถนนคนเดิน นครปฐมเนี่ยนะครับว่าในปี 2568 เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแล้วผมว่ามันคึกคักกว่าเมื่อปี 2 ปีที่แล้วที่ผมมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอีกนะ ตอนนี้คือก็ร้านค้าเยอะคนเยอะกว่าเดิมอีกครับบอกเลยว่ายิ่งมืดคนยิ่งเยอะมาสักประมาณช่วงโพเพสักประมาณ5 โมง 6 โมงประมาณนี้ผมว่ากำลังดีถ้ายิ่งมืดเนี่ยแต่ถ้ามามืดเนี่ยมันก็เดินสบายไงมันไม่ร้อนแต่ว่าคนมันจะเยอะแล้วคนก็เบียดกันค่อนข้างเยอะเลย ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ช่อง LT journey ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพาทุกคนไปที่อื่นอีกคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ